วันนี้ได้เวลาปล่อยน้องปูนากันแล้วค่ะ หลังจากที่ กระมังน้ำเนี่ยแช่ หยวกกล้วยเอาไว้ประมาณสามวันนะคะ เราแช่เพราะอะไร เพราะว่ามันมีอิฐบล็อกอะค่ะ ที่ เป็นอิฐบล็อกใหม่ ก็เลยต้องแช่น้ำกวกหยวกกล้วยไว้ ส่วนบ่อเราเป็นพลาสติกนะคะ เกดก็เลยแช่แค่สามวันค่ะ แช่น้ำ กับหยวกกล้วยเนี่ยให้ให้ท่วมอิฐบล็อกเนี่ยไว้สามวัน วันนี้เราก็จะมาเอาหยวกกล้วยออก แล้วก็ทำความสะอาด บ่อที่เราจะเลี้ยงน้องปูกันก่อนค่ะ ก็เอาอิฐบล็อกออกให้หมดก่อนนะคะ น้องปูอยู่กับเราในกระมัง มาประมาณสี่ สามสี่ ประมาณสามวัน <laughs> ประมาณสามวันเนาะ สิ่งที่เกิดขึ้นคือน้องบางตัวเขาลอกคราบค่ะ แล้วพอกระดองเขานิ่มอ่ะ เขาก็เลยโดนพี่ตัวใหญ่อ่ะกัดกินนะคะ มันในกระมังมันไม่มีที่แอบอะค่ะ แต่ว่าในอิฐบล็อกเนี่ยมันจะมีรู แล้วก็เดี๋ยวจะเอาไม้ไผ่กระบอกไม้ไผ่อะใส่เอาไว้ด้วย เพื่อให้น้องอะได้ เข้าไปอยู่ในรูของอิฐบล็อก แล้วก็รูกระบอกไม้ไผ่เพื่อป้องกันตัวเองตอนลอกคราบเนาะ แล้วก็จะมี รากของผักบุ้งนะคะ ที่ทำให้น้องได้ซ่อนตัวอีกส่วนหนึ่งด้วย อ่ะ ตอนนี้ก็ เดี๋ยวเกดจะเอาน้ำนะคะ มาใส่ลงในกระมังค่ะ น้ำที่ใส่ลงในกระมังไม่ต้องเยอะนะคะ สูงสักประมาณ สามสี่ เซนเนี่ยพอแล้ว เวลาน้องเขาร้อนเขาก็จะลงมาเล่นในน้ำ แต่ว่าส่วนใหญ่น้องจะไม่ได้อยู่ในน้ำตลอดค่ะ เขาก็จะมาอยู่ใน รูของอิฐบล็อกด้วย หรือว่าปีนป่ายเข้าไป หรือว่าไปอยู่ในรูของกระบอกไม้ไผ่นะคะ เกดก็จะใส่น้ำแค่ประมาณ สามสี่ เซนค่ะ พอแล้ว ไม่ต้องเยอะมากนะคะ เสร็จแล้วเกดก็จะเอาอิฐบล็อกค่ะ มาเรียงลงไปในกระมัง กระมังมีความสูงขนาดนี้น้องปูไต่ขึ้นไปไม่ได้แน่นอน เพราะว่าเกดเคยเลี้ยงในกระมังเตี้ยกว่านี้น้องก็ยังไต่ขึ้นไม่ได้นะคะ อ่า ในส่วนของอิฐบล็อกเนี่ยมันจะมีรูของอิฐบล็อกเพื่อให้น้องปูเข้าไปอยู่ได้ค่ะ ก็เลยเลือกที่จะเป็นอิฐบล็อก แล้วเดี๋ยว อากาศตอนนี้เป็นหน้าฝนนะ ก็จะไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่ อิฐบล็อกก็จะถ้ามันชุ่มน้ำมันก็จะเย็นอยู่นะคะ แต่ถ้าเป็นช่วงหน้าร้อนเนี่ยไม่น่าจะเหมาะ เดี๋ยวเราต้องหาวิธีการจัดการอีกทีนึง แต่ณตอนนี้น้องน้องอยู่ได้ค่ะทุกคน อ่า ก็เอาผักบุ้งใส่ลงไป น้องก็ผักบุ้งก็โตในน้ำได้ แล้วก็มีรากให้ น้องปูเนี่ยแอบได้ด้วยนะคะ ผักบุ้งก็ไปหามาจากในหนองน้ำแถวๆนานี่แหละค่ะ ปูนี่ก็เป็นปูนาจริงๆเลย เก็บมานะคะ น่าจะมีอยู่ประมาณสิบกว่าตัวค่ะ ตัวเล็กตัวน้อย ตัวใหญ่ๆไซส์ตัวๆ ก่อนหน้านี้เอาไปดองบางส่วนแล้วค่ะ ส่วนน้องน้อยตัวเล็กๆนี้ก็เดี๋ยวเอามาเลี้ยงไว้ก่อน ถามว่าเลี้ยงปูนาตอนนี้เบื้องต้น มีเป้าหมายเลี้ยงไว้ทำอะไร เลี้ยงไว้กินค่ะทุกคน เพราะว่าเป็นคนที่ชอบกินปูนามากๆ แล้วก็ทำได้หลากหลายเมนูเนาะ อย่างเช่น ส้มตำ ส้มตำใส่ปูค่ะ แล้วก็ ยำนะคะ ยำปูนาดอง แล้วก็เอามาทำเป็นหล่นปูเค็มก็ได้นะคะ บางคนเขาก็เอามาทำอ่อมค่ะ อร่อยมากๆ